เอาละครับผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมเวลานี้เป็นเวลา5 ทุ่มครับคุณผู้ชมครับผมตื่นมา ถ่ายวิดีโอนะครับคุณผู้ชมครับก็ เกม Construction นะครับมีDLC นะครับคุณผู้ชมครับเป็นแมปใหม่เป็นประเทศใหม่แล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับก็ผมจะต้องย้ายประเทศนะครับคุณผู้ชมครับโอ้เสียงเป็นไรครับเนี่ยแม่ดึกดึกเดินเดินจะตลกได้เว้ย ตี 2ตี 3นี้ก็จะมีภารกิจที่จะต้องออกไปข้างนอกนะครับผมก็ต้องเดินทางแต่ว่า5 ทุ่มผมก็ต้องมาถ่ายคลิปให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับคุณผู้ชมครับนะก็ว่ากันไปนะครับคุณผู้ชมครับก็ มี DLC นะครับคุณผู้ชมครับมี DLC ไหนล่ะ DLC กด F5 ดูดิ DLC นะครับคุณผู้ชมครับมาใหม่นะครับผมนั่นก็คือ DLC แมปใหม่นี้นั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราดูภาพบรรยากาศเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมอยู่ในเกมแล้วแหละเดี๋ยวพาไปดูในเกมด้วยนะครับคุณผู้ชมครับขออนุญาตไม่เปิดเสียงดังแล้วกันนะครับขออนุญาตปิดเสียงไปเลยเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะครับผม โอ้โหมันเป็นแมปป่าครับนะผมดู ผมยังไม่พูดแล้วกัน <laughs> แต่ผมเห็นแล้วคือแบบว่าไม่น่าจะเล่นได้ยาวนะครับต้องพูดอย่างนี้ดีกว่า ไม่น่าจะเล่นได้ยาวแล้วคิดว่างานก็ไม่น่าจะเยอะแล้วแต่ว่าผมคิดว่าน่าจะมีอัปเดตมาเรื่อยๆนะครับผมนี่ครับโอ้โหมึงขับรถขุดอะไรวะเนี่ยแต่ดินสมจริงนะดินสวยนะผมมองว่าดินสวยเลยนะคุณผู้ชมครับแหมดินสวยเลยครับคุณผู้ชมครับแคทเทอร์บิลานะครับ กัดถนนไปนะครับผมนะโอเค ก็ว่ากันไปนะครับผมอันนี้ก็ งานน่าจะเป็นกระสวยอวกาศนะครับผม ที่เราเคยเล่นอยู่เกมนั้นนะ <laughs> กระสวยอวกาศนะครับผมมา เคยเล่นอยู่เกมหนึ่งนะครับนะการปล่อยกระสวยอวกาศนะครับผม นี่ก็ว่ากันไปครับคุณผู้ชมครับตามเนื้อผานะครับเอ้ยเนื้อผ้านะครับผม จับเวลาหน่อยโอเคครับว่ากันไปครับก็มีปล่อยกระสวยอวกาศด้วยนะครับผมก็นั่นแหละก็ตามนั้นแหละตอนนี้5 ทุ่มนะครับผมอาจจะกระเซิงนิดนึงนะครับคุณผู้ชมครับ ออกแล้ว DLC ไปนะครับผมก็เดี๋ยวจะ ลุยเลยแล้วกันนะคุณผู้ชมครับก็ เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมผมอยู่ในเกมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดู กันนะครับว่า เรากดสตาร์ทเกมนะครับแล้วก็ new นะครับผม เราจะเลือกเป็นตัวละครมันมีพี่จีนคนเดียวแต่ว่าตัวผู้หญิงผมไม่น่าจะเอานะครับคุณผู้ชมครับ มันมีพี่จีนคนเดียวที่ผมยังไม่ได้เล่น มาพี่จีนมา มึงมาเลยพี่ จีนใส่เสื้อสีอะไรเนี่ยพี่ สีเขียวแล้วกันนะจะได้เข้ากับป่านะอันนี้หมวกนะครับผม ไม่มีหมวกให้เปลี่ยนเหรอลูกพี่หมวกฟงหมวกฟางเอาหมวกฟางก็ได้มะ บักฮามึง <laughs> ไม่ใช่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  เฮ้ยโอ้โหใส่แว่นซะน่ารักเลยเนาะพี่เนาะ เอาแว่น แว่นนี้แล้วกันเนาะจะได้แบบทำงานนะครับผมอันนี้คืออะไรนะ ไม่มีให้เลือกอีกอ่ะไปครับคุณผู้ชมครับ add นะ new ก็ ไม่มีผมไม่รู้จะตั้งอะไรอ่ะ T H A H แล้วกัน ไม่ใช่ คนดูอาจจะไม่เห็นนะผมตั้งไปละ นิวไปแล้วสร้างอันนี้ไปเลย กระนี่ครับมี3แบบให้เราเลือกแล้วนะผมคุณผู้ชมนี่ครับแต่ว่าเราต้องซื้อในราคา300กว่าบาทนะครับ DLC มันราคา400นะครับคุณผู้ชมก็เรามีให้เลือก3แบบนะครับนี่ครับเป็น DLC นะครับผม2แบบนี้ก็ เขาเรียกว่าอันนี้เหมือนมาทำแบบเหมือนมาทำกระสวยอวกาศเฉยๆอ่ะ อันนี้คืออะไรวะเนี่ยโลโก้อ๋อเลือกโลโก้กันเหรอ กระสวยอวกาศ นี่กระสวยอวกาศเลือกขุดเจาะน้ำมันครับผม <laughs> เอารถขุดเดียวปะโถเอ้ยไอ้ชื่อเหรอชื่อบริษัทใช่ไหม เอาชื่อผมแล้วกัน นี่ ไป มาแล้วลูกผู้ชายพันดีฮีลงฮีโร่ สวัสดี เช้าที่แสนสดใส เช้าที่แสนสดใส ข้าขอสวัสดีพวกเจ้านะ <laughs> สวัสดีครับผม โอ้โหมาแล้วครับคุณผู้ชมครับมาค่อยๆ insert ลงมาครับจังหวะนี้ยุงบ้าอะไรมาตอมตรงนี้วะตอนนี้ขวามือเราเห็นรถแคทเทอร์บิล่านะครับผมเป็นรถ เก่าๆนะครับคุณผู้ชมครับ นะเป็นรถยุคโบราณเห็นตัวละครของเรานะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ เห็นตัวละครของเรานะครับค่อยๆ insert connect กด connect ไปครับคุณผู้ชมครับมา โอ้โดด มาแล้วอุ้ยลื่นว่ะเฮ้ย เรามีเงิน0 บาท ผมมีเงิน0 บาท ภารกิจแรกเขาบอกว่าให้เราไปขับรถนะครับคุณผู้ชมครับโอ้โหสวัสดีครับพี่จีนนี่พี่จีนนะคุณผู้ชมครับอันนี้คืออะไรครับ อันดับแรกดู map ก่อนเลยครับ <laughs> นี่ครับคุณผู้ชมดู map ดิ แม่งเล็กชิบหายโอ้ เล็กชิบหายเลยนะครับคุณผู้ชมครับผมก็นึกว่าจะใหญ่ไอ้บ้าอ๋อมันมีงานให้อยู่นี่มา มึงเอางานอะไรมาให้ผมวะเนี่ยโอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้อ๋ออันนี้งานแรกอันนี้งานสองโอ้โหมีสองเจ้าอันนี้งานสามเป็นกระสวยอวกาศเป็นงานสุดท้าย ก็ตามราคาเนาะคุณผู้ชมเนาะ รถผมอ่ะเฮ้ย ร้านค้าผมอยู่ไหนอันดับแรกเราต้องขี่รถไปก่อนคุณผู้ชมเขาบอกว่าให้เราขี่รถไปก่อนเอ้ยทำไม ภาพมันสวยจังวะ ภาพมันสวยจังวะเนาะคุณผู้ชมเนาะ เฮ้ยภาพสวยเฮ้ยลื่นว่ะลื่นจัดเลยว่ะลื่นกว่าแมปนั้นอีกคุณผู้ชม เอาละครับผมตอนนี้ ขออนุญาตเจิม <laughs> ขออนุญาตเจิมแล้วกันนะครับผม ถอยก่อนตรงนี้ ดูสวยดีว่ะ สวยดีสวยดีเนาะคุณผู้ชมเนาะ โอ้โหเรามีเงิน0 บาทเลยว่ะคุณผู้ชมเฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะสีน้ำเงินคืออะไรอ่ะ โอ้ถังน้ำไอ้บ้า อันนี้มีคลองหนองน้ำด้วยนะคุณผู้ชม โอ้โหอะไรวะ โอ้ยลื่นดีว่ะถ้าเราลงไปข้างล่างเลยปะ ผมอยากไปชิมอ่ะอยากไปชิมพัว ผมอยากไปชิมอ่ะ มึงไปทำเรียบๆหน่อยวะลูกพี่โอ้โหติดแล้วคุณผู้ชม โอ้โหไปทางนู้นดิ เอาไม่ไปแล้วโอ้โหจะไปทางนู้นอะไรครับเนี่ย โอ้ ถอย โอ้ เขาบอกว่าให้เอาแคทเทอร์พิลล่าไปไหนวะน่ะ ผมก็กำลังขับไปอยู่นี่ไงเขาบอกว่าให้เอาแคทเทอร์พิลล่าไปจอดตรงนู้นนะครับผม ข้างล่างมีเป็น ชายหาดด้วยนะครับคุณผู้ชมนะเหมือนเป็นทะเลเนาะคุณผู้ชมนะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับผมมีทะเลให้ดูด้วย โอ้ ย จอดไหนวะเนี่ย โอ้ยมีไร่อะไรวะด้วยวะเนี่ยมันคือไร่อะไรวะเนี่ย โอ้โห โอ้ยนี่คือไร่อะไรสับปะรดเหรอใช่สับปะรดปะ คล้ายๆนะครับผมคล้ายๆสับปะรดนะครับคุณผู้ชม โอ้ภาพสวยนะคุณผู้ชมนะผมมองว่าภาพสวยเลยนะครับคุณผู้ชมครับแม่ เป็นเหมือนแมปกระสวยอวกาศอะสร้างแบบ ดินแดนจรวดอะคุณผู้ชม นะครับผมก็โอ้โหนี่อันนี้เนี่ยน่าจะตรงนี้แหละ โอ้โหผมลืมอ่ะ ผมลืมเลี้ยวน่าจะตรงนี้แหละโล่งๆนี่แหละ โอ้มันก็โล่งเกิน พื้นที่เนาะ โล่งเกินลูกพี่เอ้ยนู่นผมลืมเลี้ยวโทษทีครับคุณผู้ชมครับโอ้โหดูทางเลย แหม แล้วก็ ทำดีอยู่นะทำดีอยู่ พวก อะไรวะเนี่ย ไปครับมาก็เป็นอันนี้ DLC อย่างเดียวนะคุณผู้ชมผมซื้อในราคา3เท่าไหร่วะ360หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เปิดหน่อยพี่เปิดหน่อยอันนี้น่าจะเป็นบ้านของเราหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับคุณผู้ชม ตอนนี้เราสามารถซื้ออันนี้ได้ยังวะโอ้โหยังไม่เปิดสักที่เลยเนี่ยอ๋อมันต้องไปเปิดจุดก่อนเนาะลืมไป ไม่ได้เล่นนานเว้ย มันต้องไปเปิดไอ้ลูกงงๆเนี่ยต้องไปเปิดก่อนนะครับ อันนี้คืออะไรครับเนี่ย ให้มาจอดตรงนี้ จอดแล้วทำไงอ่ะ ไปหาเจ๊อ่ะสวัสดีครับเจ๊อันนี้น่าจะเป็นบ้านของเรานะครับคิดว่านะสวัสดีครับเจ๊ โอ้ย
I'm glad you could come on such.
ให้ทำไรดิเจ๊นี่เจ๊แบบ มึนมากเลยเนี่ยเจ๊เนี่ยโอ้โหเราได้รถกระบะอันนี้น่าจะเป็นบ้านของเรานะครับผม เฮ้ยมีอะไรด้วยวะรูปจรวดคุณผู้ชม มีรูปจรวดอ๋อเหมือนรูปขวานใช่ไหม โอเคมี quest ให้ทำแล้วนะครับผมเราก็ทำ quest ไปนะครับคุณผู้ชมครับ quest ก็น่าจะเหมือนกันแล้วแหละคิดว่านะ เอาโอ้เราสามารถรับงานได้เลยครับคุณผู้ชม อันดับแรกครับเดี๋ยวเราไปออก JCB ก่อนเลยครับคุณผู้ชมครับผมคิดว่า ผม เรามีรถอุ้ยนู่นเรามีกระบะโอ้โหแม่งมีรถให้ผม2 คันเอง ผมจะไปดูร้านค้าก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราจะไปซื้อซานนี่นะครับคุณผู้ชมครับ เรามีเงิน500,000นะครับตอนนี้ เรามีเงิน500,000นะครับคุณผู้ชมครับเอาละโอ้ว้าวตรงนี้มีกระสวยอวกาศด้วย เดี๋ยวผมจะไปออกรถนะครับคุณผู้ชมครับใหม่ถอดด้ามนะครับผมนะในวิดีโอใน part แรกในนะครับผม แต่ผมจะไม่รู้เลยว่าร้านค้าร้านขายรถเราอยู่ตรงไหนเนี่ยคุณผู้ชม มึงไม่เอารถสปอร์ตให้ผมหน่อยวะลูกพี่เอ้ยพี่ อันนี้ใช่ร้านขายรถปะเนี่ยโอ้ไม่ใช่อีกพระเจ้าเอ้ยที่เติมน้ำมันอีก น่าจะตรงนี้แน่นอนเลยไปกันต่อครับผมแหม ลุยกันเลยพัวดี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 นี่ลัดไปเลยลัดไปเลยอู้ชู ลัดไปกันเลยโอ้โหดูดิพื้นที่ โอ้โหมีแต่งานทั้งนั้นอ่ะคุณผู้ชม งานเป็นร้อยอ่ะคุณผู้ชมครับ งานเป็นร้อยเลยครับผมตรงนี้โอ้โห กระบะ4 ประตูครับผม โอ้ยกระตุกอะไรวะเนี่ย โอ้โหเอียงเอียงเอียง อ๋อตรงนี้ใช่หรือเปล่าเนี่ยเอาอันนี้เป็นเหมืองอีกโอ้ตายแล้วพระเจ้าเอ้ย โอ้โหอันนี้เป็นเหมืองอีกตรงนี้แน่นอน ไปไหม โอ้ยผมหาร้านขายรถเนี่ยมันไม่เจอเนี่ยคุณผู้ชม เวลาก็หมดนะครับผม <laughs> เวลาหมดเวลาครับคุณผู้ชมครับก็สำหรับวิดีโอนี้เดี๋ยวเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหเดี๋ยวเจอกันใหม่วิดีโอหน้าแล้วกันนะครับเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปผมเวลาผมพัวเวลาผมมีจำกัดด้วยคุณผู้ชม ไปครับสวัสดีครับเวลาผมมีจำกัดแล้วผมต้องไปโอ้โหเดี๋ยว ผมต้องไปข้างนอกนะครับวันนี้